ยังไงชีวิตเป็นขาขึ้นทางเดียว ผมก็นั่งฟังประโยคนี้ นานมากเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนถามว่าทำยังไงให้ชีวิตเป็นขาขึ้นทางเดียว สิ่งที่เรานึกถึงกันมากที่สุด เรานึกถึงอะไรครับ เรานึกถึงชีวิตที่มีเงินเข้าอย่างเดียว เรานึกถึงชีวิตที่ ไม่มีขาดทุน แต่ในความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ถามมหาเศรษฐีทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ มีใครบ้างที่ลงทุนแล้วไม่เคยสูญเสีย มีใครบ้างไม่เคยขาดทุน ทำธุรกิจแล้วถึงจุดจุดหนึ่ง เขาได้อย่างเดียว เขาได้เงินเข้าอย่างเดียว ในชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้ มีแค่เรื่องเงิน บางครั้งเราไม่ได้สูญเสียเรื่องเงินนะ แต่ มันมีสภาวะที่เราก็ยังเสียใจ เราก็ยังรู้สึกทุกข์ทรมานใจ นั่นก็เป็นการสูญเสียอีกรูปแบบหนึ่ง เพื่อที่จะเรียนรู้ ทำยังไงให้เราไม่ทุกข์ทรมานใจ ทำยังไงให้เรามีชีวิต ที่มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นการมีชีวิตขาขึ้นทางเดียวเนี่ย ในนัยยะของผมที่อยากจะสื่อสารกับพวกเราทุกคน มันไม่ได้หมายถึงเงินอย่างเดียว แต่ให้คุณมองโลก มองชีวิตตามความเป็นจริงว่า ไม่เจอสิ่งนี้ ก็ต้องเจอสิ่งนี้ เมื่อเจอสิ่งนี้แล้ว มันก็ต้องเจอสิ่งนี้ ผมลองไล่วงจรชีวิตผมให้ดูแล้วกัน ตอนที่เคยมีรายได้เดือนละ 15,000 20,000 30,000 เนี่ย ผมก็นึกว่า ตอนที่ผมมีรายได้เดือนละเป็นแสนๆเนี่ย เฮ้ย เหตุการณ์บางอย่าง มันจะไม่เกิดขึ้นกับผมอีก อย่างเช่น ถ้าผม มีเงินให้คุณพ่อคุณแม่เยอะๆ คุณพ่อคุณแม่จะมีความสุข คนที่เรารักจะมีความสุข แต่พอเราไปถึงจุดที่เงินเราหาได้แล้ว ชีวิตเราควรจะเป็นขาขึ้นทางเดียวนะ เราหาเงินได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้ว เราก็ เอาเงินให้คุณพ่อคุณแม่ ให้คนที่เรารักอะไรประมาณนี้ โอ้ยท่านดีใจ ตื่นเต้น มันโอ้ยลูกเราทำได้ สุดยอด โอ้โห แล้วหลังจากนั้น ผมมาคิดว่า ท่านก็จะมีความสุขในแบบที่เราเคยถูกโปรแกรมว่าต้องรีบหาเงินให้ท่านเห็น ให้ท่านเห็นความสำเร็จของลูก และท่านจะมีความสุข เราก็จินตนาการว่าความสุข ความสุข ความสุขแบบเนี้ย ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นก็คือ หลายเรื่องที่ท่านเคยทุกข์ ท่านก็ทุกข์แบบเดิม การได้เงิน เดือนละเยอะๆเนี่ย ไม่ได้ทำให้ ความเข้าใจที่มีต่อชีวิตและความทุกข์ความสุขมันผันแปรเปลี่ยนไป ผมก็เลยได้เข้าใจว่า ตอนที่ทำ MLM หรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมใช้ชีวิตอยู่บนเงื่อนไขว่าต้องรีบมีเงินรีบประสบความสำเร็จให้พ่อแม่เห็น และเหมือนกับว่าชีวิตมันจะเหมือนนิทานซินเดอเรลล่าที่เจ้าชายเจ้าหญิงมาเจอกัน แล้วหลังจากนั้นก็มีแต่ความสุขอย่างเดียว แต่มันก็มีความสำคัญว่า วิธีการใช้ชีวิตแล้วก็ ดับความทุกข์ทรมาน ในการเป็นมนุษย์เนี่ย เรื่องพื้นฐานที่สุด ที่จะต้องรีบจัดการให้จบคือเรื่องเงินแต่เงินเป็นพื้นฐานที่สุด ไม่ใช่เรื่องสูงสุด เพราะถึงมีเงินหาเงินได้มาก แต่เหตุแห่งความทุกข์ไม่ใช่มีเงินน้อยหรือมีเงินมากแล้วเมื่อคุณมีเงินอย่างที่คุณต้องการ แต่คุณจะพบว่ามันเป็นเรื่องความเข้าใจชีวิต มันเป็นเรื่องความเข้าใจผิดในชีวิต มันเป็นเรื่องมุมมองและทัศนคติของชีวิตตอนนี้ชีวิตผมตั้งแต่ปี2ปีมาแล้วเนี่ยผมโล่งมากเรื่องใบแจ้งหนี้ ผมโล่งมากเรื่อง อะไรล่ะเมื่อก่อนก็ยังจะมีแบบใบเรียกเก็บเงินใบบัตรเครดิตนู่นนี่มันหายไปหมดเลย หายเกลี้ยงเวลาเขาเก็บค่าน้ำค่าไฟค่านู่นนี่นั่นมันสบายใจเพราะฉะนั้นเรื่องเงิน เป็นเรื่องพื้นฐานที่สุดที่เราต้องจัดการให้จบมันจะได้ไปเข้าใจเรื่องอื่นที่เหนือกว่านั้นไม่งั้นชีวิตมันติดอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวตลอดชีวิตแต่มันต้องใช้ความเข้าใจในระดับที่สูงกว่าเดิมมากไม่อย่างนั้นคุณจะไม่เข้าใจหรอกทัศนคติบวกเป็นยังไง คุณไม่มีเวลาไปให้มันเพราะคุณวุ่นอยู่กับการเงินการมองโลกในแง่บวกเป็นยังไงมันว้าวุ่นกับเงินจนมันมองไม่ออกเพราะผมได้เห็นความจริงอย่างเงี้ย ไม่ได้หมายความว่าปฏิเสธเรื่องเงินนะเราอยู่ในโลกออนไลน์ เมื่อเช้าเพิ่งได้ข้อความมาว่าจริงๆเนี่ยมิติที่หลากหลาย ไปไปมามันกลายเป็นสิ่งที่เราสร้างจาก Imagine ของเราเราเป็นคนในแบบเนี้ย แต่เรารู้สึกว่าเราไม่พอใจ เราก็เลยไปสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากไปอยู่ในโลกนั้นมากกว่าโลกนี้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยโลกที่เราสัมผัสตัวตนที่เรารู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่เราเป็นเนี่ยนะครับ มันเชื่อมโยงกับโลก multiverse ทั้งหมด มันเชื่อมโยงกับโลกที่คุณไปสร้างเป็นตัวตุ๊กตุนตุ๊กตูนทั้งหมดมันเป็นอารมณ์ที่ลิงก์กันเหมือนที่ผมยกตัวอย่างว่าอดีตชาติกับชาติปัจจุบัน กับอนาคตชาติเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ย มันแค่การปรุงแต่งของจิตแต่มันก็อยู่แค่ปัจจุบันนี่แหละ การที่จะมีชีวิตขาขึ้นทางเดียวเนี่ย คุณต้อง มอง ชีวิตที่มันกว้างกับเรื่องของเงินต้องมองชีวิตในมุมที่กว้างมากๆมองชีวิตเราว่า มันเกี่ยวพัน กับใครบ้าง มันเกี่ยวพันกับอะไรบ้าง แล้วการนำเอาชีวิตเราไปผูกพันไปเกี่ยวพันไปสัมพันธ์ กับผู้คนเหตุการณ์ความคิด เฮ้ยมันได้ประโยชน์หรือทำให้เราฟุ้งซ่านสุดท้ายนะผมอยากจะบอกว่า โลกเราเนี่ย มันเป็นสิ่งสมมุติทั้งหมดแหละแต่คุณจะสมมุติว่าคุณอยากให้ตัวคุณเนี่ย ขึ้นทางเดียว หรือ ไปให้ใครมันมีอิทธิพล เหนือกว่าเราเมื่อคืนผมก็นั่งดูซีรีส์เรื่องหนึ่งเขานำเสนอเรื่องของ ครอบครัวหนึ่ง ที่บอกว่ารับใช้พระเจ้า แล้วได้เงินได้ทองเยอะมากจากการนำเสนอความเชื่อ แล้วก็ มีคนให้เงินบริจาคมาเต็มไปหมดเลยแล้วเขาก็มีชีวิตเป็นประเภทอีลิทละเป็นคนที่ ชนชั้นนำในสังคม ได้รับการยอมรับนับถือผ่านสื่อ แล้วก็รู้สึกว่าไปไปมาๆเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ย ก็สถาปนาตัวเอง เป็นพระเจ้าเอง เป็นผู้วิเศษ ให้คนมาเคารพนับถือ ให้คนมาเชื่อว่า เขาสามารถจะเป็นตัวแทนในการที่จะ นำคำร้อง ของมนุษย์เนี่ย เอาไปให้พระเจ้า และให้พระเจ้าประทาน สิ่งที่ร้องขอมาให้ มันก็เป็นความเชื่อสมยอมกันว่าอีกคนนึงไม่พร้อมจะเชื่อว่าตัวเองมีศักยภาพที่จะ ทำได้ ก็จึงหาคนที่เหนือกว่า แล้วเข้าไป ใช้ความเชื่อนั้นว่าคนที่เหนือกว่าเราสามารถทำแทนเราได้ นี่คือการไม่รับผิดชอบต่อชีวิต จริงไหมฮะ แล้วคนที่เสนอตัวว่าสื่อสารกับพระเจ้าได้ก็ มีฐานะการเงินที่มั่งคั่งมั่นคงแล้วก็ มีพฤติกรรมอะไรที่ก็เหมือนมนุษย์ทั่วๆไปนั่นแหละ มีความผิดพลาดมีความโลภโกรธหลงไม่ต่างกับคนที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้แต่คนที่ บอกว่าตัวเองทำได้ก็ยังมีความโลภโกรธหลงเหมือนกัน มันแตกต่างที่คนหนึ่งเชื่อว่าทำได้คนหนึ่งเชื่อว่าฉันทำไม่ได้ฉันจึงไปหาคนที่เชื่อว่าทำได้ และคนที่เชื่อว่าทำไม่ได้เนี่ยชีวิตยังไงก็เป็นขาขึ้นตลอดกาลยาก เพราะมันบล็อกตัวเอง แต่คนที่เชื่อว่าเป็นตัวแทนสื่อสารกับพระเจ้าได้อย่างเงี้ย ก็ต้องย้อนกลับมาหาความลงตัวในความเป็นมนุษย์อยู่ดี เพราะสุดท้ายสภาวะความเป็นหนึ่งเดียวเป็นส่วนหนึ่งของ God หรือพลังงานสูงสุดเนี่ยมันมีอยู่ในตัวเราทุกคนมันไม่ได้หมายความว่า ผมอยู่ในสภาวะที่สูงส่งกว่าทุกท่าน ผมเป็นแค่พนักงานของพลังงานสูงสุดของอาชญาเป็นจักรวาลท่านมอบหมายงานมาให้ผมทำ และท่านก็บอกว่า ถ้าผมอยากเรียนรู้ชีวิตในมุมมองที่เหนือชั้น เธอพร้อมจะทำงานที่ฉันให้เธอทำไหม ผมก็บอกว่าผมพร้อม เพราะจุดมุ่งหมายของผมคือผมอยากเข้าใจชีวิตผมอยากรู้จักชีวิตของผม มากๆเพราะผมไม่อยากกลับไปจนซ้ำ ผมอยากรวยแล้วรวยเลย <laughs> ผมไม่อยากมีชีวิตแบบลุ่มๆดอนๆ แต่ผมไม่ปฏิเสธว่าชีวิตผมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ เข้าใจไหมฮะ นี่ขึ้นทางเดียวนะแต่ในจังหวะขึ้นมันมีลง แต่ลงแล้วจังหวะขึ้นมันขึ้นสูงกว่าเดิม ลงและขึ้นสูงกว่าเดิมนี่คือขาขึ้นทางเดียว คือ ไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบ ไม่ปฏิเสธการเรียนรู้ ไม่ปฏิเสธความจริงว่า ทุกข์กับสุข มันเป็นส่วนผสมของชีวิต แต่เราจะทุกข์อย่างมหัศจรรย์เมื่อเราจะเอาสุขอย่างเดียว เราจะทุกข์มหัศจรรย์เมื่อเราทุกข์อย่างเดียวโดยไม่รู้จักว่าจะทำให้สุขยังไง แต่ถ้าเกิดว่าทุกข์เป็นของชั่วคราวสุขเป็นของชั่วคราวเรายอมรับด้วยความจริง ทุกข์มันก็อยู่ชั่วคราว สุขมันก็อยู่ชั่วคราว ผมเคยมีญาติคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆเราโตกันมาบ้านติดกันรักกันเป็นพี่น้องพอญาติผู้น้องผมคนนี้เรียนจบมหาวิทยาลัยกลับมาทำงานกับที่บ้านได้ไม่กี่ปี ก็เสียชีวิตผมเห็นแม่ของเขาเนี่ยร้องไห้ในวันเผาศพลูกผมสะเทือนใจมาก เพราะว่าเราโตมาด้วยกันไม่คิดว่าเขาจะอายุสั้น แล้วก็ได้ต้องมาเห็นแม่เผาศพลูกแล้วก็ร้องไห้เหมือนน้ำตาเป็นสายเลือด ผมเห็นมันก็รู้สึก โอ้โหเนี่ย ชีวิตมันต้องเดินมาถึงจุดนี้ก่อนที่เรา จะคาดฝันนะกับน้องเราอะไรเงี้ย แต่หลังจากนั้นผมก็ออกจากบ้านไปไงแล้วก็ไปเรียนรู้ชีวิตแล้ว บางจังหวะผมได้กลับมาที่บนแล้วก็มีการรวมญาติกัน ตอนนั้น น้องญาติกันเนี่ย เสียชีวิตไปประมาณสักปีกว่าๆ2 ปี พอผมได้ไปเจอคุณแม่ของเขาอีกทีหนึ่งเนี่ย คุณแม่ก็มีรอยยิ้ม คุณแม่ก็หัวเราะได้มันก็ทำให้ผมเข้าใจจากการเฝ้าสังเกตชีวิตผู้คนว่ามันไม่มีอะไรอยู่กับเราแบบถาวร แต่ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่า ความทุกข์ของคุณมันเป็นความทุกข์แบบแช่อิ่ม เข้าใจแล้ว ความทุกข์แช่อิ่มมันแช่อยู่ในความทุกข์ แล้วมันจุก มันอิ่มจนมันเสียดท้อง แสดงว่า เราไม่รู้วิธีถอนตัวเองออกจากสภาวะ เราไม่รู้วิธีถอนจิตออกจากสภาวะ เพราะอะไรเพราะเราไม่ยอมเปิดใจเราไม่ยอมเรียนรู้เราไม่ยอมฝึกแล้วเราก็รู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมันจะขาขึ้นได้อย่างเดียวคือหาเงิน แต่เรากลับหาเงินด้วยความทุกข์แล้วก็อยู่กับความทุกข์จนเป็นหนึ่งเดียวกับความทุกข์ผมก็ไม่คิดฝันนะว่า วันนี้ ผมจะมาคุย ใน ประเด็นที่มันมีคำว่าทุกข์ มีคำว่าสุข แล้วก่อนก็คิดว่า ต้องไปบวชก่อนแล้วก็ค่อยมีคำพูดทุกข์สุข ต้องเป็นนักบวชเท่านั้นที่พูดได้ ทำไมคนธรรมดาอย่างเราจะพูดไม่ได้ในเมื่อเราทุกคนต่างเผชิญสิ่งเหล่านี้ <laughs> ในทุกๆวัน มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องเป็นนักบวชฤาษีชีไพรเท่านั้นที่จะพูดทุกข์สุขได้ดีกว่าพวกเรา พวกเราเนี่ยเป็นผู้เผชิญโดยตรง เป็นด่านหน้าเลย <laughs> เป็นคนที่คลุกอยู่กับมันตลอดเวลาเลย เราจึงรู้ดีที่สุด ว่าเราเป็นใคร เราจึงรู้ดีที่สุดว่าเรากำลัง ทุกเรื่องใด ถ้าเราอยากมีชีวิตขาขึ้นทางเดียวเนี่ย หนึ่ง ทุกข์กับสุข เป็นของชั่วคราว แม้แต่ความสำเร็จของคุณไม่ว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน คุณก็ แค่เช่ามันอยู่ มันไม่ได้เป็นของคุณ คุณจะมีอาณาจักรคุณจะครอบครองความสำเร็จคุณได้มากน้อยแค่ไหน คุณแค่เช่าเขาอยู่ เหมือนร่างกายเนี่ยคุณแค่เช่าเขาอยู่ โลกนี้ก็แค่มาเช่าอยู่ คุณซื้อบ้านก็จริง อย่าง เดินไปท้ายซอยบ้านผมเนี่ยตอนผมมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆมีบ้านอยู่3หลังในซอยเนี่ย หลังข้างๆบ้านผมติดกัน2หลัง ตรงข้ามนี้เป็นป่าหมด วันนี้เดินไปท้ายซอยที่เคยเป็นบ้านร้านขายของชำเป็นตึกไม้ผมเห็นบ้านเขาตั้งแต่หลังเล็กๆเป็นคนดีค้าขายเก็บเงินเก็บทองไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ แล้วก็เก็บเงินจากบ้านชั้นเดียวก็ปลูกบ้านขึ้นมาเป็น2ชั้น ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีมากๆเลยมีลูก3คน ก็มีลูก มีผิดปกติทางสมอง มีลูกที่เจ็บป่วยออดๆแอดๆแล้วก็มีลูกอีกคนหนึ่งที่เอาการเอางานแข็งแรงหน่อย เป็นคนดีนะ แต่สิ่งที่ต้องเผชิญก็ต้องเผชิญอยู่ จะบอกว่าชีวิตเขา ไม่สมหวังผมก็ไม่ใช่ ผมว่ามันแค่เรียนรู้อะครับเรียนรู้ที่เราจะก้าวข้ามมัน ถ้าเรามีความสามารถในการเรียนรู้ได้ลึกซึ้งการเรียนรู้ได้เร็วชีวิตเราจะเป็นขาขึ้นแบบเนี้ย แต่ถ้าเรา มีความสามารถในการเรียนรู้ชีวิตน้อย ติดอยู่กับทุกข์ มากกว่าสุข พอชีวิตมีความสุขไม่อยากทุกข์ มันก็ไม่ควรจะทุกข์อะ แต่มันก็เป็นของชั่วคราวทั้งหมดวันหนึ่งมันก็จะ ไปเจอความไม่พอใจ เพื่อจะไปเจอความพอใจที่ สูงกว่าถ้าเราเข้าใจมันได้ วันนี้ บ้านที่ขายของชำอยู่ท้ายซอยผมก็ รื้อหมดเลย กลายเป็นพื้นดินว่างเปล่าอีกครั้งหนึ่ง ตอนเย็นๆคุณแม่ก็ได้ผมเดินไปทิ้งขยะ เอากระมังขยะ ใส่ขยะไปทิ้งก็เจอชาวบ้านเดินสวนมาจำผมได้ถามว่าไปไหนผมบอกว่าไปทิ้งขยะอ๋อทิ้งทั้งหมดนี่เลยใช่ไหม บอกไม่ใช่ อ๋อนึกว่ากระมังที่ถือไปทิ้งนี่เป็นขยะด้วย <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม คุณแม่ผมเนี่ยก็ชอบเก็บของเก่าใช้ ก็เป็นความสุขพอเราเข้าใจนะก็เป็นความสุขชีวิตคุณ เป็นแค่การเช่าซื้อมันไม่ได้เป็นของคุณร่างกายเป็นของคุณ ความสำเร็จเป็นแค่การเช่าซื้อ ความทุกข์ ก็เป็นการเช่าซื้อ แต่ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณทุกข์ตลอดเวลาชีวิตไม่มีขาขึ้น แสดงว่า คุณกำลังที่จะ เข้าใจผิดว่าความทุกข์นั้นคือชีวิตของคุณ จนไม่ยอมปล่อยมันออกไปจากชีวิตคุณ ในความเข้าใจผิดมันปล่อยได้ และผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากจะมีชีวิตเป็นขาขึ้นเนี่ย สุขก็ต้องปล่อย ทุกข์ก็ต้องปล่อยอย่าไปยึดว่ามันจะอยู่กับคุณตลอดเวลา สุขก็ต้องปล่อยคำว่าปล่อยไม่ได้ว่าไม่จีรังไม่อีนังขังขอบเวลามีความสุขไม่เฉลิมฉลองไม่ใช่แบบนั้นนะ สุขก็ดูตามความเป็นจริงว่ามันสุขเพราะอะไร โหวันนี้เงินเข้า เยอะเพราะอะไร หาเหตุที่มันเจอแล้วพัฒนา ถ้าเรา ไม่รู้ว่าเงินเข้าเยอะเพราะอะไรเราไม่รู้ว่า ธุรกิจมันอยู่ขาขึ้นเพราะอะไร อ๋อเพราะมีสิ่งดลบันดาลเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือช่วย ท่านน่ะช่วยจริงแต่หน้าที่เราจะรู้ได้ว่า เราทำอะไร เราทำอะไร เราใช้ชีวิตยังไง อารมณ์ความ